โอ้โห ได้ปลาตัวหนึ่งครับ วัฒนาตัวนี้ผมถือมือเดียว ตัวที่สองครับ
เอาละ
โอ้ปลาเข็งตัวหนึ่ง
โอ้ยตัวเดียว
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามแลงๆครับ พาหาอยู่หากินครับวันนี้ครับ เดี๋ยวพาไปใส่ตุ้มกบนะครับ บรรยากาศดีมากตะเวนกำลังสิตกดิน ตุ้มกบเนื้ออันปลาเข็ง
ใส่เขาคอไปเลย ใส่ลองดูสิ ใส่
มันสีเขา สีเขามันเกี่ยวเขาเกี่ยวเขา บรรยากาศแบบเกี่ยวเขากำลังแล้วครับเขากำลังขึ้นแล้ว ค่ำมากอะอากาศสีเย็นๆนะจักหน่อยครับ ใส่กบแบบ บรรยากาศหนาวๆเลยขั้นยามยามเช้า เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการใส่นำกันครับ นี่ครับปลาเข็งกับตุ่มจักหลัง1 2 3 4 5 6 7 8ตุ่ม8หลัง
โอ้ยใส่ของมัน
ทางนี้เขา งามงามพี่น้องครับ ห่วงมันง่ายเลยป่ะ เขาเจ้า อ่ะย่างมาข้างล่างพี่ครับสิมาใส่ข้างล่างเพราะว่ามัน พอจะมีปลาเขามีน้ำมีหยังนะครับหาใส่ทางพี่ เทิงๆกับน้ำแห้งหมดละ
ตัวนี้กินได้
โอ้มีตัวนี้ไง
ก็กินไม่ได้
ใส่ปลาเข็งลงไป ใส่พอมันท่วมหลังปลาเข็ง มันจะเอาเนี่ยปกไว้นะครับ แบบนี้ หลังที่สอง ปลาเข็งนี่ใส่ประมาณจักตัวนี่พ่อกล้าเอาบ่
ห้าตัว
ใส่ห้าตัวประมาณห้าตัวครับ
ห้าตัว
เบิ่งหลังที่สอง
มันดิ้น งามบ่ งามบ่
แห้งไปแล้วพ่อ แห้งไปแล้ว หาใส่น้ำมัน โอ้ พี่เด้พ่อ พี่เด้ มุมนี้มีน้ำอยู่ตัวนี้
พอดีแล้วครับ น้ำพอดีแล้วครับ โอ้ย น้ำพอดี เกิดนี่ล่ะ พอดีเลย
หลังที่สองครับ
กินนี่คือว่ากินนี่ละ กินไม่ละครบ เวลาเสียบไม้ เฮาเสียบห่างจากงา มันจะขัดงา มันจะบ่เข้าเด้ มันถืกช่องว่างพอดี ไม่ใช่ถืกงา เหมาะดี กบปลาดินมันหมุนก็หรอก
หลังที่สาม ไปครับ ย่างต่อ หนึ่ง สอง สาม อยู่พุ่น
เขา
เขางามค่ะ เดี๋ยวเก็บมันก่อน มันแห้ง หลังที่สี่ครับ
มาใส่มือไม่ได้
หลังที่หกครับ
ปลาให้มาเป็นยัง
ปลาน้อย
โตไม่เคยนะโอ้โห
โอ้โห เป็นปลาตัวหนึ่งครับ นี่โอ้ปลาตัวเป็นไงนะ โอ้ ปลาครับปลา หน้าเป็นไง
โอ้เกิดถอยไปเลย โอ้
อยู่เกือบบูดไปนะพ่อ วัฒนาตัวนี้ผมถือนี่เดี๋ยว ตัวที่สองครับ ตัวที่สองตัวใหญ่เลย
ไม่ค่อยชอบเลย ใช้จุ่มกัน แต่ก็ไม่ได้ตัวนี้ อบ นี่ จากไป แต่ละอย่าง
แสดงว่ามึงนี่ปลาข่อนอยู่นี่ปลาตัวใหญ่เด่นเห็นบ่พ่อ ปลาขาว
เขาบ่ลงมา เสียงเมืองมันว่า ขุดมันที่นี่ล่ะปลา จะใช้ดีด้วย ใช้ดีใช้ดี นี่ ปลา นี่คือใช้บ้านหลังนี่มันจะมาเกี่ยวกัน
นี่พ่อตัวนึง ตัวนี้ ดินออกมาแล้ว
ใส่แกนมาใส่นะ
ปลาเข็งหน่อย ปุ่นปุ่นปุ่นโอ้
กองเลย
โอ้
โอ้เต็มตากู โอ้ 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 เงี้ยที่แท้
โอ้
มาเนี่ย เอาไปละ
โอ้ปลาเข็งครับมีแต่ปลาเข็งพี่น้องมึง
เอาไปใส่ต้ม
ปลาขอนปลาขอน
ใส่ต้ม
ดินดอกๆ
อืม หลังนี้ต้น นี่
ดินแบบนี้ ปลาเข็งหลายตัวเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีย่ำเช้าครับเช้ามืด ตี 5:45เดี๋ยวพามาเบิ่ง ผลงานตุ้มกบกับปลาเข็ง ว่าสิเป็นจั่งใด ไปสีมืดๆเนี่ยนะครับเด้อ บรรยากาศดีมากหมอกกำลังแบบเริ่มลง หลังแรก
นี่บ่
บ่มี มิดอิ่มซิม มีแต่ปลาเข็ง
กบเลย กบมัน กองกวาดไปเลย
หลังนี้ครับ ยังไงมีบ่ หลังนี้ก็มิดอิ่มซิม
ก็ได้
ดินตับๆอยู่นี่ ส่งดินให้ปลาเข็งบ่ โอ้บ่มี
อย่างนี้บ่
ปึ๊บ นะครับ หลังสุดท้าย โอ้ มิดคือกันเลยเด้อบาดนี้ มิดอิ่มซิม โอ้ มี <laughs> กบตัวหนึ่งครับพี่น้องครับนะ โอ้ หลังสุดท้าย ใส่ข้างล่างบ่มีครับ แต่เก่าใส่อันได้หลายตัวอยู่ บัดว่าอัดคลิปบ่มีกบ นี่ มีอยู่
ตัวใหญ่อยู่ตัว
ตัวหนึ่ง
โอ้ ตัวเดียว
นี่ตัวเดียว
โอ้ ตัวสมบูรณ์อยู่ตัวนี้
ตัวใหญ่
ซ้ำนี่แหละ มื้อนั้นเฮาลงตุ่ม ตายแล้วล่ะ ถ้าเป็นแต่มียังว่า มันอยู่เทิงพี่นะกบนี่
กบอยู่เทิงพี่ มันข้างล่างมันน้ำหลาย
โอ้ย อ่ะ ได้ตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ได้ตัวหนึ่ง
โอ้ ตุ่มหกเจ็ดหลังแล้ว แปดหลังแล้ว
ไปครับ เดี๋ยวกลับบ้านครับ แปดหลังได้หนึ่งตัว เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยมาเบิ่งกันใหม่ครับ สงสัยผมว่าข้างล่างมันน้ำหลายโพด แต่จะมาใส่เทิงๆ แต่เก่าอันใส่เทิงๆ ครับ ได้หลาย โอ้ ผมว่ามันเขาเจ้าใส่กบบ่ พุ่นหนึ่ง พุ่น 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 เอา ค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับ ที่ว่าพาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามเช้าๆ กับยามแลงๆ นะครับพี่น้องครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะครับ ฝากกดติดตามเพจให้ผมนำนะครับ ค่อยพ้อกันมื้อหน้า อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองสุขสุขคนครับ สวัสดีครับ
ใช่นี่นะ
โอ้ ลงไปข้างล่างบ่มีนี่เนาะ
อุ้ย กบ กบอยู่เทิงพี่มา
โอ้ พี่กบอยู่เทิง เงี้ยปลาเข็งคือกัน
เห็นกันนะ
สามโตครับคุณนะ
ตัวบ่มาซะนะ
มาก็ไปอัน เลิกงานมาก็มาแล้วมาค่ำๆ
ได้แต่ล่ะ
นี่ใส่เติมกว่าไผมาเนี่ย